แฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอตสเปอร์คือเจ้าพ่อแห่งการยิงชนเสาในพรีเมียร์ลีกคนหนึ่ง เกมกับวูฟแฮมป์ตันเขาทำไปอีกอย่างน้อยสองครั้ง เกมสเปอร์กับวูฟแฮมป์ตันที่ลอนดอนจบด้วยชัยชนะของไก่เดือยทองที่สกอร์ สองศูนย์ จากรูปเกมและโอกาสของสเปอร์มันน่าจะมีสกอร์มากกว่านั้น โดยเกมนี้แฮร์รี่เคนยิงชนเสาไปสองครั้งเดเล่ อัลลี่อีกหนึ่งครั้ง โดยเฉพาะจังหวะที่เคนได้กดเต็มๆ โดนเสากระโดนออกมาทำให้อัลลี่ซ้ำและโดนเสาอีกนั้นต้องบอกว่าสร้างความฮือฮาให้กับกองเชียร์ทางบ้านเป็นอย่างยิ่ง น่าเสียดายแทนอาลี่เขาไม่ได้ยิงให้กับสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกมาตั้งแต่ เจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบ นี่ก็ปีกว่าแล้ว โดยเกมนี้อีกคนที่โดดเด่นก็คือเปแอร์เอมิลฮอยเบิร์กนั่นเอง มีไม่บ่อยครั้งที่ฮอยเบิร์กจะยิงและแอสซิสต์ได้ในเกมพรีเมียร์ลีกเกมเดียวกัน นี่เป็นครั้งแรกที่ลงสนามในลีกสูงสุดอังกฤษมา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เกม นั่นทำให้ฮอยเบิร์กเป็นนักเตะคนที่สามของสเปอร์และเป็นชาวเดนมาร์กที่ยิงและแอสซิสต์ได้ในเกมเดียวกันคนแรกได้แก่อารันนินเซน คนที่สองก็คือคริสเตียนอีริเซน โดยเอริเซนทำแบบนี้ได้ทั้งหมด เก้า ครั้งเลยทีเดียว กลับไปที่เคน นัดนี้ยิงชนเสาไปสองครั้ง นั่นทำให้พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เขายิงชนเสาและคานไป เก้า ครั้งแล้ว เทียบเท่ากับเควินเดบรอยที่ทำไว้เมื่อฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด โดยสถิติตลอดกาลเป็นของโรบินฟานเพอร์ซี่ที่ทำไว้ในปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ถึง สิบ ครั้งเลยทีเดียว นี่เป็นประตูที่ ยี่สิบสอง ในพรีเมียร์ลีกของแฮร์รี่เคนเมื่อรวมกับอีก สิบสาม แอสซิสต์ที่เขาทำได้ ทำให้เขามีส่วนร่วมกับ สามสิบห้า ประตูในลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งมองไปที่ ห้า ลีกใหญ่ยุโรปก็มีแค่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กับลีโอเนลเมสซี่เท่านั้นที่ทำได้มากกว่า ก็ชัดเจนว่าฤดูกาลนี้ไม่แฮร์รี่เคนก็โมซาลาห์ที่จะคว้ารางวัลรองเท้าทองคำในฐานะดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก ซึ่งตำแหน่งนี้เคนพลาดมา สาม ปีติดต่อกันแล้ว ส่วนซาลาห์เล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นปีที่สี่ ปีแรกกด สามสิบสอง ประตูของรางวัลดังกล่าวปีที่สองยิง ยี่สิบสอง ประตูร่วมกับซาดิโอมาเน่และปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง ส่วนปีที่แล้วเป็นเจมี่วาร์ดี้ที่ซัด ยี่สิบสาม ประตู นอกจากนี้สเปอร์ยังมีลุ้นคว้าพื้นที่ยูโรปาลีกด้วย ตอนนี้อยู่อันดับ หก เหนือกว่าเวสต์แฮมด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่า โดยพวกเขาเหลือ สอง เกมได้แก่แอสตันวิลล่า เลสเตอร์ และในวันอาทิตย์ แฟนๆไก่เดือยทองมีลุ้นกัน หก แต้ม และมีลุ้นแฮร์รี่เคนเป็นดาวซัลโวกันครับ ลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจเจ้าหนูแดเนียล เจมิสันที่เพิ่งยิงประตูชัยให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด บุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้ถึงถิ่นเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโค แต่รุ่งวัย สิบเจ็ด ปีได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่เดอะเบลดยกพลไปเยือนถิ่นกูดิสันพาร์คและก็สามารถยิงประตูแรกในลีกสูงสุดได้สำเร็จช่วยกันพาทีมเก็บ สาม แต้มอย่างสุดพลิกล็อก ก่อนหน้านี้เจฟบิสันถูกยืมตัวไปเล่นให้กับชอลลี่ทีมนอกลีกเมื่อช่วงต้นฤดูกาลและกลับมาเล่นให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในช่วงท้ายซีซั่นเนื่องจากปัญหาบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักหลายคน เอ็กโคได้รายงานจากยอร์กเชียร์ไลท์ว่าศูนย์หน้าดาวรุ่งของทีมดาบคู่กำลังถูกจับตามองจากบิ๊กทีมในพรีเมียร์ลีกและในยุโรปอยู่ในขณะนี้ซึ่งประกอบไปด้วยลิเวอร์พูล เอเวอร์ตัน แมนยูไนเต็ด อาร์เซนอล และสเปอร์ รวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิกและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ อย่างไรก็ตามสื่อดังกล่าวระบุแม้จะมีความสนใจมากมายในตัวของเจฟบิสันแต่ก็เชื่อว่ากองหน้าดาวรุ่งรายนี้ได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพระยะยาวกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปแล้ว หกนายทวารพันละห่ำพังประตูได้ในพรีเมียร์ลีก อาริสันเบเกอร์เพิ่งโขกประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์บรอมวิชแต่ก่อนหน้านั้นมีใครบ้างที่เคยซัดประตูในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ปีเตอร์ชไมเคิลเจอกับแอสตันวิลล่า วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี สองพันหนึ่ง ชไมเคิลคือผู้รักษาประตูคนแรกที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้สมัยช่วงปลายอาชีพกับแอสตันวิลล่าในเกมที่บุกไปพ่ายให้กับเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์ค สามประตูต่อสอง โดยเกิดขึ้นในจังหวะเตะมุมช่วงท้ายเกม ยักษ์เดนเติมเกมขึ้นมาวอลเล่เข้าประตูไปอย่างเฉียบคม แบล็กฟิเดลเติมเกมขึ้นมาทำประตูให้กับแบล็กเบิร์นตามตีเสมอชาลตัน สองสอง ในช่วงท้ายเกม แต่ดันเจอทีเด็ดเจ้าถิ่นยิงแซงชนะในช่วงทดเจ็บพ่ายไป สองประตูต่อสาม อย่างน่าเสียดาย พอลโรบินสัน สิบเจ็ด มีนาคม สองพันเจ็ด ในด่านทีมชาติอังกฤษเปิดบอลจากลูกฟรีคิกในแดนตัวเองบอลลอยโด่งเหมือนไม่มีอะไร